สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะ เจ๊นกเด้อค่ะ จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ซ่อยปิดหัวล้านเดิ่นเด้อค่ะ ปิดหัวล้านเดิ่นตรงนี้เด้อค่ะ มันก็จะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์เด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ นี่ มันจะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์เด้อค่ะ อันเนี้ยมันจะเป็นสำหรับปิดเหน่งโดยตรงเด้อค่ะ ที่เจ๊นกมักใช้เด้อค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าผมเจ๊นกก็จะเป็นแบบนี้ ปิดผมบาง มันจะมองบ่เห็นเหน่ง เดี๋ยวจะสาธิตให้เบิ่งเด้อค่ะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นคือจั่งลิปสติก แต่ว่าตัวลิปสติกตัวนี้นะคะ มันจะเหมาะสำหรับปิดผมขาวที่เป็นเส้นๆ ผมหงอก ปิดชั่วคราวเด้อค่ะ ตัวนี้สำหรับคนที่แบบว่า ผมหงอกบ่ทันได้เต็มหัวจั่งซี้แหมค่ะ มันก็สามารถที่จะปิดได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในรูปแบบเฮ็ดผู้เดียวเด้อค่ะ เฮ็ดผู้เดียว อันนี้มันจะเป็นในรูปแบบของลิปคือกัน แต่ว่าก็ใช้สำหรับปิดผมขาวเด้อค่ะ สำหรับคนที่แบบว่าผมขาวอยู่โคน ขึ้นโคนเลย ผู้ลางคนนี่หงอกก็หงอกขึ้นมาอยู่โคนจั่งซี้แหมค่ะ เฮาก็สามารถต้วยต้วยต้วย แล้วก็ขยี้ให้มันเข้ากันได้นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่ยอดฮิตมากเลยก็คือ เป็นแบบมัสคาร่า ของมัสคาร่านี่ก็จะเกลี่ยง่าย จะเกลี่ยง่ายก็คือว่าเป็นเส้นๆ คือจั่งเฮาปัดขนตาเด้อค่ะ มันจะกลายเป็นเส้นไปเลย เนี่ยค่ะ มันจะมีสองยี่ห้อ อันนี้ยี่ห้อคูเซต ส่วนมากก็จะมี กลับหัว ส่วนมากก็จะมีสีดำกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ ที่นิยม ที่ยอดนิยมกัน จริงๆ สีน้ำตาลทอง สีหยังก็มีอยู่ แต่คนจะบ่ค่อยนิยม อันนี้ก็เป็นของแคทเธอรีน แคทเธอรีนนี่ก็จะขายดีแน่ เป็นสมุนไพร อันนี้ก็เป็นสติ๊กนี่นะคะ ปิดโคน ปิดผมขาวอยู่โคน อันนี้ของแคทตี้ดอนะคะ ราคาก็อยู่นี่ค่ะ 59 บาท บ่ได้แพง แล้วส่วนนี้นี่ก็จะเป็นสติ๊กปิดหัวเหม่งนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะสาธิตให้เบิ่ง เพราะว่าเจ๊นกก็เป็นอยู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอันเหมาะสำหรับผมขาวเด้อค่ะ ผมขาวเป็นเส้นๆ นี่เดี๋ยวจะสาธิตให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่เจ๊นกจะหัวเหม่งจั่งซี้เด้อค่ะ หัวเหม่ง บัดยามเฮาเบิ่งด้วยตาเปล่านี่มันก็บ่ได้น่ารังเกียจดอกค่ะ แต่ว่าบัดยามถ่ายรูปออกมานี่จะเห็นคักเลยค่ะว่าหัวเดิ่นค่ะ นี่ค่ะ บัดยามเฮาถ่ายรูปนี่ เฮาก็ใส่แบบนี้นะคะ เป็นสติ๊กนะคะ คือผลิตภัณฑ์พวกนี้เด้อค่ะ เฮาสามารถที่แบบว่าใช้ได้ชั่วคราว ใช้ได้ชั่วคราว บ่ได้ใช้แบบว่าให้มันติดตลอดนะคะ ชั่วคราว แต่ว่าโดนเหงื่อ โดนน้ำฝน รับรองว่าไม่หลุดนะคะ รับรองว่าไม่หลุด อันนี้เฮาสามารถวาดรูป อันรูปหน้าเฮาก็ได้เด้อค่ะ นี่เห็นบ่ วาดให้รูปหน้าเฮาเป็นแบบหน้ารูปไข่รูปหยังก็ได้ เฮาเกลี่ยไปนะคะ เห็นไหม มันก็จะมองไม่เห็น